สวัสดีครับทุกคน คืนนี้เราก็มารีวิวรองเท้ากันแล้วนะ คืนนี้เป็นรองเท้าจาค็อบของผู้หญิงไปยี่ห้อต่างประเทศนะทุกคน ทุกคนสนใจไหม อันนี้จาค็อบของแท้นะทุกคนนะคะ สนใจไหม นี่จาค็อบนะคะ วันก่อนเราถ่ายแต่รูป แต่วันนี้เรามารีวิว แลพื้นเลย พื้นเต็มไปเลยทุกคนนะคะ พื้นอย่างเนียบเลยนะครับ ชัดเจนนี่ ชัดเจน ถ่ายตรงนี้ที ชัดเจนไหมทุกคนคะ เห็นชัดไหม นี่ชัดๆ แล้วนะครับ ถ่ายที่ยี่ห้อสักติดนะ ที่ยี่ห้อจาค็อบนะคะ จาค็อบ ของแท้เลยค่ะ ของแท้เลย ทุกคนนะคะ ทุกคนสามารถสนใจอัน ติดต่อเรามาได้นะ ตอนนี้นะ เราก็ขายทั้งเพนี่ รองเท้ามั่ง เสื้อมั่ง กางเกงมั่งนะทุกคนนะ เราจะรีวิวทุกคืนเลยนี่ เห็นไหม สวยๆ เพนะที่เราได้มานั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนอนแล้ว พอตอนเช้าเราต้องตื่นสรงน้ำเมื่อเช้าแล้ว แต่งตัวน่ารักไหม แต่งตัวน่ารักไหม ใส่นุ่งก็ได้ทุกคนนะคะ ทุกคนคะ ใครสนใจรองเท้านะครับ รองเท้าหรือเกือกนี้ ติดต่อเรามาได้เลยนะ อันนี้ยี่ห้อจาค็อบ จาค็อบ จาค็อบนะคะ อย่าลืมติดต่อเรามาได้นะ หาตังค์เลี้ยงลูกนี้ ใช่ไหมคะ บ๊ายบาย หลับฝันดี จาค็อบ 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 บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หยุด